คำถามจากพี่พี่ซีนะครับ
เอ่อ ได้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 อบรมเรื่องค่ายแล้วก็ได้ชุดประจำอาชีพเลยใช่ไหมครับชุดนี้ อนาคตของตัวเองใช่ไหมครับที่มองไว้
คำถามนี่
คำถามก็คือชุดนี้คือชุดของอนาคตใช่ไหมครับที่มองไว้หลังจากเรียนจบ
ขอบคุณสำหรับคำถาม คือว่า เออจริงๆแล้วเนี่ยนะ จริงๆแล้วที่ทำไปนี้หนูมากเลยค่ะ จริงๆแล้วที่ทำไปเป็นการแสดงล้วนๆค่ะ
ไอ้จริงวะเนี่ย
จริงๆแล้วที่หนูคิดว่าหนูน่าจะนุ่มกว่านี้ แต่ที่ทำไปตอบ ที่ทำไปหวังว่ากรรมการจะให้คะแนนหนูนะคะขอบคุณค่ะ
โอ๊ย
อย่าเพิ่งไปค่ะ ในเมื่อการแสดง เราก็ต้องแสดงให้เหมือนจริงค่ะ
ซีบอกแน็กไปให้คอร์ดบ้างนะ
กรุณาอ้าปากและดูดค่ะ สูงได้ค่ะ
ให้คอร์ด ให้คอร์ดคอร์ดอยู่ข้างหน้า
ดูดจริงค่ะ
ให้คอถามว่า
ฝากถือหน่อยนะคะ